สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ CodeKids LearningWithCoding เพราะทุกการเรียนรู้สามารถ coding ได้ พบกับอ้อมวัชราพรดอนแสงประจำ อี พี ที่ ห้าสิบหก ค่ะ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่อ้อมตกผลึกหลังจากที่เราได้อยู่ในช่วง สถานการณ์โควิดเนาะ ก็ตั้งแต่มีนาคมจนถึงตอนนี้นะคะ ก็กี่เดือนเอง สี่ห้า ประมาณสามเดือนเนี่ย สามเดือนคร่าวๆนะคะ แล้วก็ เอ่อ อยู่ในการศึกษาแล้วก็สอนเด็กเนี่ยมาโดยเฉพาะเอาแค่เรื่อง coding ก่อนเนาะ ก็ประมาณสามปีแล้วนะคะ คราวนี้เนี่ย ในช่วงระยะเวลาสาม สามเดือนที่ผ่านมานี้เนี่ย เราก็ได้ทดลองในสิ่งที่เราคิดว่า อีกห้าปีข้างหน้ามันจะเกิดขึ้นก็คือการสอนออนไลน์ แล้วก็มีสื่อการสอนไปให้อะไรเงี้ย แต่กลายเป็นว่าโควิดเนี่ยทำให้เราทดลอง แล้วก็เอาห้าปีข้างหน้าเนี่ยมาทำให้เสร็จภายในสองอาทิตย์ นะคะ ก็เลยเกิดคลาส Coding Online หนึ่งศูนย์หนึ่ง ขึ้นมานะคะ คราวนี้พอสามเดือนนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง สามเดือนนี้เนี่ยนอกจากเราทำระบบออนไลน์แล้ว เรายังมีการสอนแบบออฟไลน์ด้วย แล้วก็ พอช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี้ยค่ะ ก็ได้เข้าไปสอนตามบ้านเด็กๆเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่เด็กๆนานาชาติเนี่ยปิดเทอม ก็เลยได้ตกผลึกนะคะ แล้วก็ได้ได้เขียนเอาไว้ให้กับตัวเองได้ว่าก็คือสามสิ่งที่ได้เรียนรู้จากเหตุการณ์โควิดนะคะ ในเรื่องของการสอนไม่ว่าจะเป็นออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะคะ อย่างแรกเลยก็คือเด็ก กลับไปสอนคราวนี้เด็กเรียนรู้ได้เร็วค่ะ ซึ่ง เอาอะไรมาวัดนะคะ ในในครอบครัวที่อ้อมได้เข้าไปสอนนี้เนี่ย มีน้องคนหนึ่งที่ เป็นเด็กนานาชาติเหมือนกัน แล้วเรียนกับโค้ช CodeKids เนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วก็ครบปีหนึ่งพอดีนะคะ แต่ตอนนั้นน้องอายุหกขวบ ตอนนี้เนี่ยน้องอายุเจ็ดขวบนะคะ แล้วน้องเป็นผู้หญิงด้วย น้องเรียนคลาส เอ่อ Basic Coding เรียน Scratch เรียน Microbit เรียน Sticker Line เรียน YouTube แล้วน้องเนี่ยบ้านอยู่ราชพฤกษ์ แล้วต้องคอยขับรถทุกวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยมาหาทีม CodeKids ที่พันทิพย์พลาซ่าประตูน้ำชั้นสี่นะคะ ก็สงสารน้องมาก แต่ว่าตอนนั้นปิดเทอมน้องก็เรียนแล้วก็มีคลาส Young Entrepreneur ด้วยนะคะ ที่น้องได้ได้เข้ามาเรียนด้วยนะคะ มันก็ทำให้ เราไปเจอคราวนี้เนี่ย แน่นอนแหละน้องก็โตขึ้นแล้วก็สวยขึ้นด้วยนะคะ แขนขาก็ยาวขึ้นนะคะ แต่สิ่งที่เราได้เรียนรู้เลยคือ น้องมี logic ตรรกะเหตุและผลน่ะได้ดีขึ้นกว่าตอนหกขวบ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะ ในมุมในมุมคนอื่นทั่วไปอาจจะมองว่าเป็นเรื่องปกติ แต่สำหรับอ้อมมันว้าวตรงที่ เด็กอะค่ะเขาคิดเป็นระบบจากการ coding ได้เยอะขึ้นคือความคิดความอ่านการสื่อสารกันอะหกกับเจ็ดปีอะมันต่างกันอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาการ coding ในแต่ละอันเนี่ยเขาไปได้เร็วมากๆถ้าเทียบกับที่อ้อมนี่เจอก็คือเขาจะต่างกันเหมือนคนอายุสิบขวบอะค่ะ แต่น้องอะเจ็ดขวบ แต่สามร้อยหกสิบห้าวันที่ผ่านมานี้เนี่ยน้องก็ได้ ได้เปลี่ยนแปลงแล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าตอนที่น้องเรียนสติ๊กเกอร์ไลน์เนี่ย มันก็ปลายปีที่แล้วเองประมาณช่วงพฤศจิกาธันวาแต่ภายในช่วง ตั้งแต่มกราจนถึงเนี่ยกรกฎาคมนี้เนี่ย เฮ้ยน้องทำอะไรมาเราก็รู้สึกแปลกใจ ก็เลยได้มีโอกาสคุยกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะปรากฏว่าช่วงโควิดนี้แหละ เด็กเนี่ยนานาชาติก็จะกลับมาอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะแล้วเด็กก็จะมี iPad แต่ละเครื่องเลยเพราะโรงเรียนเขาต้องให้ iPad มาที่บ้านอยู่แล้วเด็กก็จะมี iPad เป็นของตัวเอง คราวนี้เนี่ยด้วยความที่โรงเรียนเขาก็จัดเวลาในการสอนเนาะแต่มันก็มีช่วงเวลาว่างแล้วบางทีพ่อแม่อย่างอย่างอย่างคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้มีเวลาเลี้ยงไม่ได้คือไม่ได้มีไม่ได้มีเวลาในการแบบอยู่กับน้องตลอดเวลาแต่โชคดีที่ช่วงโควิดคือไม่ไปทำงานเราสามารถทำงานที่บ้านคุณพ่อกับคุณแม่ก็เลยวางกฎไว้ว่าในแต่ละวันเนี่ยขอให้น้องเนี่ย หลังจากที่เรียนกับ CodeKids แล้วเนี่ยให้น้องทำ code dot org ตั้งแต่ Kindergarten เลย จนถึงให้ทำวันละห้าบท เหมือนห้าด่านอย่างเงี้ยค่ะให้ทำวันละห้าด่านไปเรื่อยๆตั้งแต่ตอนนั้นนะคะจนถึงตอนนี้ตั้งแต่ที่เราสอนตั้งแต่ Kindergarten ในในฉบับ code dot org จนตอนนี้น้องทำถึงซีรีส์ E แล้วอะ และน้องทำด่านคณิตศาสตร์เลยค่ะแกน x แกน y เทียบกับเด็กมัธยมเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าโห เราดีใจจังเลยที่มีคุณพ่อคุณแม่เนี่ย วางกลยุทธ์ให้ลูกและให้ลูกทำจนมาถึงจุดหนึ่งที่น้องบอกว่ามันทำไม่ได้ มันทำยังไงก็ทำไม่ได้บล็อกมันถูกต้องแต่คำตอบมันก็ถูกต้องเหมือนกันแต่ code dot org อ่ะไม่ให้ผ่านแสดงว่ามันต้องมีบางอย่างที่มันผิดเพราะว่า code dot org เนี่ยคุณต้องโค้ดให้ผ่านเท่านั้นคุณต้องโค้ดให้ถูกต้องเท่านั้นถึงจะผ่านแต่มันไม่ได้แค่ถูกต้องอย่างเดียวนะคะ เขาจะบังคับว่าจะต้องถูกต้องได้ก็ต่อเมื่อต้องใช้บล็อกแค่เจ็ดบล็อกเท่านั้นถ้าเกินก็ถือว่าไม่ถูกต้องแต่คุณสามารถข้ามได้นะแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่คุณข้ามแล้วคุณไม่ทำอันนี้ให้เสร็จคุณจะไม่เข้าใจด่านต่อไปและคุณก็อาจจะไม่ได้ใบ certificate หรือว่าประกาศนียบัตรนั่นเอง มันก็ทำให้ อ้อมรู้สึกดีใจเนาะเพราะกลับมารอบนี้เนี่ยพอน้อง พอน้องทำ Scratch Creative Scratch เนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องบล็อกเลยค่ะ เพราะน้องสามารถรันโปรแกรมได้เลยน้องแค่ขอเวลาเพิ่มในการวาดฉากตัวละครนั่นเองเพราะว่าเป็นผู้หญิงนะคะแต่ แต่สิ่งที่ได้เห็นเพิ่มเติมเลยก็คือโจทย์ที่น้องทำในซีรีส์ E อะค่ะ มันเป็นโจทย์ของมัธยม ซึ่งเลขอะน้องยังไปไม่ถึงตรงนั้น แต่น้องสามารถเข้าใจคณิตศาสตร์ ก่อนที่น้องจะไปเรียนถึงระดับตัวเองด้วย ถ้าพูดให้เห็นภาพเลยก็คือสมมติว่าเรามีลูกใช่ไหมคะ เราไปโรงเรียนป หนึ่งอ่ะ โรงเรียนจะสอนให้บวกนะคะปสองโรงเรียนจะสอนให้บวกแล้วก็ลบ อ่าปสามโรงเรียนจะสอนให้บวก ลบแล้วก็คูณ อาจจะติ่งๆมาหานิดนึงปสี่ก็บวกลบคูณหาร มันต้องทำซ้ำอะค่ะ มันต้องเก็บของเก่าด้วยแล้วก็เพิ่มของใหม่ แล้วก็ทำซ้ำไปเรื่อยๆ แต่น้องอะสามารถเข้าใจคณิตศาสตร์ ก่อนที่น้องจะขึ้นเยียสองด้วยซ้ำ ทั้งๆที่ไอ้คณิตศาสตร์แกน x แกน y แบบนี้ค่ะ และการใช้ coding วาดรูปอะ มันเป็นของของมัธยม แต่น้องสามารถเข้าใจตั้งแต่เจ็ดขวบ และลองคิดดูนะคะ ถ้าน้องเข้าใจตั้งแต่เจ็ดขวบ และน้องแก้สมการคณิตศาสตร์ได้ มัธยมเขาไปได้ไกลแน่นอน นี่คือสิ่งที่อ้อมได้เห็นนะคะ ยังอยู่ข้อเดิมก็คือเด็กเรียนรู้ได้เร็วเลยก็คือว่าในขณะเดียวกันที่อ้อมไปสอน มีน้องผู้ชายคนหนึ่งไม่เคยเรียน coding มาก่อนเลย แต่แค่เรียนโรงเรียนเดียวกัน ซึ่งโรงเรียนเขาก็สอน Scratch แต่ว่าเป็น Scratch เจ อาร์ อยู่ หนักๆไป Scratch เจ อาร์ แล้วก็สอนคณิตศาสตร์เหมือนสิงคโปร์ ก็คือเป็นการสอน computational thinking เลขแบบแก้สมการมากกว่าการบวกลบอย่างเดียวนะ ซึ่งเด็กจะคิดตรรกะเป็นระบบมากๆเลย ดังนั้นเนี่ย กลายเป็นว่าน้องที่ไม่เคยเรียน code dot org หรือไม่เคยเล่น Scratch อะค่ะ แล้วน้องก็อายุเท่ากัน เจ็ด ปีเท่ากัน แต่น้องเรียนกับอ้อมครั้งแรกคือหลักสูตร Creative Scratch เลย กลายเป็นว่าน้องเข้าใจเรื่อง coding แบบจริงๆจังๆ ตั้งแต่ชั่วโมงแรกเลยค่ะ งงไหม น้องไม่เคย coding คือใน Scratch เจ อาร์ เนี่ยเราแค่วาด เราแค่ลากบล็อกมาแล้วก็ใส่เสียงลงไป สามารถสร้างตัวละครได้ใช่ไหมคะ แต่การที่จะให้ coding move forward left right แล้วก็ต้องผ่านเท่านั้นถึงจะถูกต้อง ต้องใช้ code dot org เนี้ยยังไม่ถึงตรงนั้น กลายเป็นว่าน้องสามารถเรียนรู้ได้เร็วมากๆ แล้วชอบมากๆ แล้วก็แก้สมการได้ดีขึ้นมากๆเลย มันทำให้อ้อมรู้สึกตกใจว่าช่วงโควิดนี้เนี่ยแค่สามเดือนเนี่ย เด็กเรียนรู้อะไรได้เร็วมากกว่าเดิมเป็นเท่าตัว ถ้าเทียบอ้อมมองแล้วอ้อมมองว่าแบบตั้งแต่สอนมาหลายๆคนเนี่ย คนนี้เนี่ยเข้าใจเรื่อง coding และไม่เคยแตะ coding มาก่อน และเข้าใจตั้งแต่ชั่วโมงแรกเข้าใจ loop if else เนี่ย ก็ช็อกแล้วนะคะ <laughs> ก็รู้สึกว่า แสดงว่าช่วงโควิดเป็นช่วงที่เด็กอยากเรียน เรียนรู้เร็ว ใช้ซูมใช้อะไรเป็นแล้วก็ ก็ดีนะคะ ก็ดีมากๆค่ะ ข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองก็คือ เด็กอะค่ะ ได้มีความคิดสร้างสรรค์ได้ดีขึ้นนะคะ ถ้าใครเรียนกับ CodeKids นานๆเนี่ย หรือเป็นปีๆเนี่ย จะรู้ว่า CodeKids จะให้ space space ก็คือ แบ่งไปเลย เช่น ถ้าน้องเรียนกับเรามาประมาณสองเดือนแล้ว จะเข้าสู่เดือนที่สามเนี่ย เราจะบอกว่าหยุดก่อน ช้าก่อน ไปเรียนอย่างอื่นก่อน ไปเรียนศิลปะดนตรีอะไรก็ได้ อีกสองเดือน หรือว่าอีกเดือนนึงค่อยกลับมาเจอกัน ต่อให้เด็กแบบอยากจะมาเรียนยังไงนะ เราก็จะรู้สึกว่า ไปก่อนนะลูก อย่าลูกกลับมา เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะถ้าสมมติว่า เหมือนอ้อมเคยยกตัวอย่างว่าถ้าเราอยากจะให้เด็กอะค่ะ วาดรูปทะเล แต่ถ้าเด็กไม่เคยไปทะเลมาก่อนเนี่ย เด็กก็อาจจะเห็นทะเลจากสิ่งที่เขาเคยเห็น เช่น ในการ์ตูน ในแมกกาซีน คุณครูบอกหรือจินตนาการหรือ search ใน Google เขาก็จะรู้ว่าโอเค ทะเลต้องมีทราย ทะเลต้องมีต้นมะพร้าว ทะเลต้องมี มีปะการัง ทะเลต้องมีน้ำสีฟ้าๆ แต่เขาจะไม่รู้ว่ามันมีรายละเอียดหรืออะไรมากกว่านั้นนะคะ และเวลาที่เราสอนให้เขาเนี่ย ลองใช้โปรแกรม Scratch หรือว่า Scratch เจ อาร์ หรือ Junior เนี่ยค่ะ ในการทำเรื่องราวสักเรื่องหนึ่งขึ้นมา เช่นว่าถ้าเราจะพาครอบครัวไปทะเลเนี่ยลองเขียนโค้ดให้ครูดูหน่อย สร้าง story ขึ้นมาหน่อยว่าเราจะพาครอบครัวไปทะเลต้องมีอะไรบ้าง แสดงว่าน้องก็จะความคิดเขาก็จะตันค่ะ เพราะเขานึกภาพไม่ออกว่าจะยังไง แต่เขาอาจจะรู้ว่าโอเคต้องมีพ่อมีแม่แล้วบอกว่าให้มาทะเลกัน มันก็จะเป็นแค่นั้น แล้วก็มีฉากทะเล แค่นั้นเองนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราปล่อยให้เด็กเนี่ยไปเรียนที่อื่นบ้าง ไปเรียนศิลปะ ไปเรียนศิลปะปะนะคะ ขอโทษค่ะ ไปเรียนศิลปะปะดนตรีนะคะ แล้วก็ไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ การ ปั้นดินน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเขากลับมาเนี่ย เขาจะมีประสบการณ์ในการถ่ายทอดเรื่องราวได้ดีขึ้นมากๆนะคะ กลายเป็นว่า เขาจะรู้สึกว่า เออ การ coding เนี่ย มันคือการคิดนอกกรอบ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเรายัง รู้ว่าเรายังติดจาก mindset ที่ว่า coding ต้องถูกเท่านั้น coding ต้องถูกเท่านั้น เด็กก็จะส่งงานเร็ว เด็กก็จะ ทำโค้ดได้สั้นลง แต่เด็กจะไม่มีความคิดสร้างสรรค์ในการ ทำอย่างอื่นที่มันดีขึ้นเลยค่ะ แล้วถ้าเรายังทำให้การเรียนโค้ดต้องถูกต้องเสมอเนี่ย และไม่ใส่องค์ประกอบอื่นเข้ามาค่ะ ทำให้ในอนาคตเองเขาจะ เด็กของเราก็อาจจะไม่ได้เป็นนวัตกรรมเนาะ ไม่ได้คิดสร้างสรรค์ หรืออาจจะไม่ได้พัฒนาแอปพลิเคชัน ไม่ได้พัฒนาของใหม่ๆเลย ดังนั้นเนี่ย การที่ให้เด็กไปเจอโลกกว้างขึ้นนะคะ ไปทำซื้อของอุปกรณ์มานั่งทำที่บ้าน เพราะโควิดไปเรียนข้างนอกไม่ได้ ก็ต่อเลโกงเลโก้เขามีพื้นที่ของเขาอะค่ะ ทำให้การ coding อะดีขึ้นนะคะ ส่วนข้อที่สามก็คือ เรื่องของการเหลื่อมล้ำทางการศึกษาค่ะ จากประสบการณ์ที่ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย อ้อมทำคลาสออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ แล้วก็ survey ตลาดนะคะ แล้วก็ได้ไปแข่งเอ่อ education disruption นะคะ กับกสศ ตอนนั้นเนี่ยกำลังทำคือโปรเจกต์นี้มันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ ซี เอส อาร์ เนาะ คือเรามีความรู้แหละ แล้วเราอยากจะเข้าไปตามโรงเรียน ต่างๆนะคะ เพื่อให้เข้าถึงเรื่อง coding นะคะ แต่สิ่งที่อ้อมได้เห็นเลยก็คือว่า เรื่องของอินเทอร์เน็ต อุปกรณ์การเรียน แล้วก็เรื่องของคุณพ่อคุณแม่ยังไม่ได้มีความรู้เรื่อง coding เนี่ย มันจะเจอเหตุการณ์แบบนี้เลย คือสมมติถ้าเราไปสอนที่โรงเรียนใช่ไหมคะ แล้วเราก็ต้องมีทีมของเราเนี่ยคอยประกบอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ให้ความรู้คุณครูด้วย แล้วก็ไปสอนเด็กด้วย ถ้าเราให้คุณครูให้แต่คู่มือไปเองตุ้ม คุณครูก็สอนตุ้ม แต่ถ้าเกิดคุณครูตอบคำถามเด็กไม่ได้ มันก็จะยาก อันนี้คือปัญหาที่หนึ่ง ปัญหาที่สองเลยก็คือ ถ้าสมมติว่าไปสอนที่โรงเรียน แต่เด็กเนี่ย มีจำนวน สามสิบ คนและใช้เวลาแค่ ห้าสิบ นาทีในการเรียน coding ครั้งหนึ่ง หนึ่งเทอมมีสามเดือน สมมุตินะคะ เทอมปัจจุบันปกตินะ หนึ่งเทอมมี สามสี่ เดือน ซึ่งหนึ่งเดือนเรียนประมาณสี่ครั้ง เท่ากับว่า ในหนึ่งปีอะค่ะ เขาจะเรียนสองเทอมก็ประมาณแค่ ยี่สิบสี่ ครั้งอะ ยี่สิบสี่ ครั้งเมื่อเทียบกับ ห้าสิบ นาทีเนี่ย ยังไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ตามกฎ ยี่สิบ ชั่วโมงแบบต่อเนื่องเนี่ย เราจะเข้าใจเรื่องนั้นได้ดี แต่แค่ basic coding อ่ะ เด็กยังใช้เวลาหนึ่งปีกับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการเรียน ทั้งปีอ่ะ มันไม่ใช่ค่ะ เราก็เลยต้องหา solution ต่างๆ หรือในขณะเดียวกันเด็ก สามสิบ คนกับ ห้าสิบ นาที แล้วหนึ่งปีเรียนแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่กลายว่า ใน ในสถานศึกษาเนี่ยมีคอมพิวเตอร์แค่ ไม่กี่เครื่อง หรือเด็กสามคนกับคอมพิวเตอร์เครื่องเดียว อันนี้ก็ทำให้การเรียนมันเข้าไม่ถึงอยู่แล้วอะค่ะ เห็นภาพไหมคะ ดังนั้นเนี่ย และถ้าเกิดเด็กจะรู้สึกว่าโซยอยากเรียน coding จังเลยสนใจเรื่อง coding แต่ ก็ตั้งใจเรียนในห้องเรียนมากๆ พอเขา มีคำถามหรือต้องทำการบ้านเนี่ย เขาต้องกลับไปทำที่บ้านใช่ไหมคะ แต่พอเขาไม่รู้ขึ้นมาเขาทำยังไง เขาถามเขาก็ต้องถามคุณพ่อกับคุณแม่ แล้วเกิดคุณพ่อคุณแม่ตอบไม่ได้ เขารู้สึกว่าแล้วจะถามใครดี หรือต่อให้ inbox เข้ามาถาม CodeKids เด็กไม่ได้มี account Facebook นะคะ ถ้าเด็กอายุต่ำกว่า สิบสาม ปีเนี่ย เวลาเล่น Facebook เนี่ย Facebook จะเด้งขึ้นมาเลยว่า อายุต่ำกว่า สิบสาม ปีห้ามมี account ของตัวเองต้องเป็น account ของผู้ปกครอง นั้นเด็กก็ต้องขอ Facebook ผู้ปกครอง แล้ว เข้ามาถาม CodeKids เนี่ย ซึ่งตอนนี้ CodeKids เนี่ยต้องตรวจการบ้านเด็กเยอะมาก จากหลายๆโรงเรียนเลยค่ะ เพราะว่า คุณครูเนี่ยให้การบ้านเด็กแต่ว่าผู้ปกครองตอบไม่ได้ผู้ปกครองรู้จัก CodeKids ก็เลยมาให้เราช่วยมามาให้เราช่วยดูซึ่งเราเห็นโจทย์แล้วเราก็รู้สึกว่าโหมันยากมากเลยที่ ที่เด็กจะทำเขียน flowchart เกณฑ์หกด่าน แต่เด็กอายุไม่เท่าไหร่เองเนี่ยค่ะมันยากมากๆเลยแล้วก็รู้สึกว่าถ้ายังปล่อยแบบนี้ต่อไปเนี่ย เด็กจะคิดว่า coding มันยากแล้วเขาไม่อยากเรียน แล้วซึ่งในอนาคตวิชาพวกนี้เนี่ยมันสำคัญเพราะมันต่อยอดอาชีพที่มันจะเกิดขึ้นอีกเยอะแยะมากมายอีกหกสิบห้าอาชีพที่เราไม่เคยเจอมาก่อน แต่ถ้าเด็กรู้สึกว่ามันยากเกินไปเนี่ย เขาก็จะมี สองทางหลักๆทางแรกคือโอเครู้ว่ายากแต่มันคือโอกาสในการทำงานเราจะทำและทำได้ดีด้วยกับอย่างที่สองคือรู้ว่ามันยาก แต่มันเป็นโอกาสที่เราจะได้งานในอนาคตก็ทำ แต่ก็แค่ทำแต่อย่างที่สามเลยที่แถมมาก็คือไม่เรียนเลยไม่เอาเลยไม่ชอบ อย่ามายุ่งกับฉัน อย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้อ้อมนี่เห็นว่าช่วงปิดเทอมที่ผ่านมานี้เนี่ยเด็กๆที่อยู่ที่บ้านที่ไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มีอินเทอร์เน็ต หรือไม่ได้มีเครื่องมือสื่อการสอนที่เข้าถึงอะค่ะ ทำให้เขาเนี่ยช้ากว่าเดิมเป็นหลายเท่าตัวเลยอะค่ะ แล้วเวลาที่เราเปิด แคมป์หรืออะไรเจอเนี่ย เราจะเห็นกราฟของเด็กแต่ละคนที่สวิงมากเลยค่ะ คนนี้ถ้าอยู่ที่บ้านมีอุปกรณ์สื่อการสอนเนี่ยเขาจะไปได้เร็วมากแต่อีกคนนึงที่ไม่ได้มีอุปกรณ์สื่อการสอนเลยเนี่ยเขาจะแบบ แทบไม่เข้าใจอะไรเลยอะค่ะหน้าที่ของเราคือเราต้องเอาสองคนนี้เนี่ยมาทำงานร่วมกันให้ได้แล้วก็ทำงานกันเป็นทีม สิ่งที่อ้อมกำลังจะบอกเลยคือว่าถ้าเรายังปล่อยให้ความเหลื่อมล้ำการศึกษาแบบนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ มันจะไม่ได้มี เส้นขนานแล้วนะคะ มันจะคือปากฉลามเลยค่ะหรือปากจระเข้ที่คนที่มีโอกาสการเรียนรู้ความรู้ต่างๆเขาเป็นกราฟขึ้นดิ่งสูงไปเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดคนที่ไม่ได้มีความรู้โรงเรียนไม่ได้เอื้อผู้ปกครองไม่ได้ให้ความสนับสนุนกราฟมันก็จะหล่นลงมาข้างล่างเลยค่ะ มันจะไม่มีโลกของ คนมีอำนาจคนรวยฐานะปานกลางและคนจนแล้วนะคะ มันจะมีแค่คนรวยกับคนจนและจนยิ่งกว่าเดิม เพราะว่าเส้นกลางอะค่ะ ฐานะปานกลางเนี่ยเป็นสิ่งที่ robot กับหุ่นยนต์เนี่ยทำแทนเราหมดเลย มันเป็นสิ่งที่อ้อมคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกว่า เรารอไม่ได้แล้วนะ ดังนั้น CodeKids ก็ต้องอยู่ เพื่อให้ coding เนี่ยมันเข้าถึงทุกคนให้มากที่สุดและสนุกที่สุดนะคะ ก็ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ไม่ได้มีความ รู้จากอิงวิชาการจากเว็บอะไรแต่ว่ามันเกิดจากประสบการณ์ที่อ้อมเข้าไปลงสนามด้วยตัวเอง จากการสอนเด็กที่ผ่านมาทั้งหมดแล้วก็ การไปจับเจอเด็ก แบบนี้เองแล้วเจอผู้ปกครองเอง อ้อมก็อยากจะให้กำลังใจทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นสถาบันการศึกษา กระทรวงกระทรวงการศึกษาผู้ปกครองหรือว่าเด็กๆนะคะว่า ให้เราสู้ไปด้วยกันเนาะ ก็ไม่ว่ายังไงตัว ตัว CodeKids เองหรือว่าตัวอ้อมเองเนี่ยก็จะทำให้ดีที่สุดในทุกๆด้านนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้เข้าถึงเรื่อง coding ให้ง่ายและสนุกให้มากที่สุด และให้หนูได้ฝึกทดลองการคิดเป็นระบบนี้เพื่อไปแก้ปัญหาและการใช้ชีวิตประจำวัน หรือให้หนูได้มี Design Thinking Skill เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานเป็นทีม ให้หนูได้เอาตัวรอดในอนาคตนะคะ ก็อยากจะฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ